ฟังเพลงร้องสดกับท้องทุ่งนา แด่คนที่อ้ายฮัก คนตั้งใจทิ้ง เสียใจบ่จริงดอกสาว จบแล้วกับความเป็นเรา ขอรับเอาแค่ความปราชัย เมื่อเลือกเขาแล้ว ก็ต้องมอบความจริงใจ อย่าแคน้ำตาของอ้าย ผู้ชายที่สมควรลืม โยนทิ้งฮอยปลื้ม ลบลืมความหลังเถิดนา หัวใจที่เคยให้มา ถือเสียว่าหมดเวลายืม รีบเคลียร์แววตา อย่าให้เขาเห็นแววซึม กลับหลังไปหาทางปลื้ม กับเขาที่เธอมอบใจ อ้ายบ่อยากได้ดอกความห่วงใยปลอมปลอม อย่าเลยอย่าหาทางกล่อม ให้รู้สึกผิดน้อยลงก่อนไป ดูแลตัวเองดีๆ คำพูดนี้หมดแล้วความหมาย แด่คนที่อ้ายฮัก ส่งความสุขกำลังใจให้ทุกคนครับ